สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วพูดถึงเรื่องของบอลลูนมากดีกว่าว่าทำไมผมผมอยากทราบอันนี้อันนี้คือยังไม่ได้จะปล่อยไปใช่ไหมครับวันนี้
เอ่อยังไม่ได้ปล่อยไปคือตอนนี้ตอนเย็นแล้วเอ่อเนื่องจากว่าสภาพอากาศอะไรต่างๆเนี่ยเราเอ่อไม่มั่นใจอย่างหนึ่งอีกประการหนึ่งเวลาบอลลูนบินออกไปแล้วเนี่ยเอ่อทุกๆปีเนี่ยคนที่มาเที่ยวงานบอกอ้าวแล้วบอลลูนอยู่ที่ไหนเพราะทุกคนอยากจะมาดูบอลลูน
ครับ ครับ
เราก็มีการพัฒนาปรับปรุงอะไรขึ้นมาเรื่อยๆและในสุดแล้วก็บางคนก็บอกอยากจะขึ้นบอลลูน เอ่อจะทำอย่างไรเพราะงั้นเราเราก็เลยพยายามทำก็คือเอาบอลลูนมาเนี่ยผูกเชือกไว้อยู่กับที่แล้วก็ให้ได้มีโอกาสได้ขึ้นกันฮะเราก็ทำอย่างนั้น
อืม ครับผม บอลลูนต้องปล่อยตอนเช้าเหรอฮะ
ตอนเช้ากับตอนเย็นคือเครื่องบิน สองชั่วโมงหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการบินบอลลูน
ครับ
หรือว่าสองชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์จะตกแต่ในเมืองไทยเราเนี่ยมันไอ้สองชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ตกเนี่ยถ้าเรามาจัดงานมันจะลำบากเราก็เลยทำเฉพาะตอนเช้า
อื
ฮะเพราะว่าอากาศที่ว่าทำไมสองชั่วโมงเพราะว่าอากาศมันเย็นๆอยู่ยังไม่ร้อน
ม ครับ
อากาศยังไม่แปรปรวนมันปลอดภัยในการทำกิจกรรมด้านนี้
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปขึ้นบอลลูนแล้วนะครับครั้งแรกในชีวิตเดี๋ยวตามกันมาเลยดีกว่าฮะ จริงๆก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรหรอกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหลอ โหอยู่แค่ตรงนี้ยังได้ถึงไอความร้อน ถ้าเอาหมูไปจิ้มผมว่าสุกในแป๊บเดียวเนี่ย เอาละฮะตอนนี้เรากำลังจะลอยขึ้นไปบนบอลลูนที่มีเชือกอยู่นะฮะแล้วก็อยู่กับ pilot ของเรา มิสเตอร์ Kerry right?
That's it, that's right. Kerry.
Yeah, where where you come from?
From England.
From England?
Yeah.
Okay. Yeah.
Lawn, lawn, mad mad, yeah?
<laughs> โอเคตอนนี้เริ่มลอยขึ้นแล้วฮะ ครับผมสำหรับสำหรับใครที่อยากจะมาขึ้นบอลลูนก็มาได้ที่เทศกาลที่เชียงใหม่นะครับครั้งที่ เจ็ด ยังทันอยู่นะครับ ส่วนมิสเตอร์เคลลี่ก็ได้บอกพูดคุยกับเราเรียบร้อยแล้วครับใครที่อยากจะฝึกบินก็มาสามารถเรียนได้ อยากจะมี license เป็นของตัวเองก็มาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ ส่วนบอลลูนเนี่ยที่เราขึ้นมาอยู่เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมาก สองหมื่น สองหมื่น เหรียญ ยู เอส ก็ประมาณ สาม สอง หก หกแสนโอ้ แค่ราคาประมาณอีโก้คาร์นะครับถ้าใครอยากซื้อก็มาได้ ยังไงวันนี้ขอบคุณมิสเตอร์แคลรี่มากนะครับ Thank you so much.
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าคุณยุทธเนี่ยมี license ในการขับบอลลูนเป็นคนไทยคนแรกเหรอฮะ
ใช่ครับผมผมเอ่อเป็นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ
ฮะ
ยากไหมครับในการที่มันจะขับเจ้าบอลลูนเนี่ยครับ
เอ่อถ้าพูดเอ่อด้วยความสัตย์จริงคือว่าไม่ยาก
ครับ
คุณก็สามารถทำได้ คือถ้าหากคุณขับรถเป็นคุณถีบจักรยานเป็นคุณเป็นได้งั้น
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าพอคนเราเนี่ยบางคนมาทำแล้วเอ้ยไอ้นี่มันดูเสี่ยงไปหรือเปล่า
อ่าฮะ
ก็ไม่ชอบไม่อยากทำ
ครับ
ฮะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันอันอันนี้อยากทราบจริงมันอันตรายมากไหมครับบอลลูนเวลาขึ้นไปเวลา control เพราะว่าดูมันมีแค่เจ้าบอลลูนกับไฟแค่นี้เองฮะ
เอ่อมันไม่มีเครื่องยนต์กลไกอะไรเหมือนเครื่องบิน
ครับ
เอ่อมันคือวิทยาศาสตร์บวกกับศิลปะ แต่ศิลปะมากหน่อยด้วยความที่มันไม่มีเครื่องยนต์กลไกเนี่ยมันก็เลยทำให้เรานักบินเนี่ยจะต้องใช้ประสบการณ์
ครับ
แล้วก็ใช้ความรู้สึกตัวเองค่อนข้างมาก ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มี เป็นต้นว่าอากาศอย่างไรลมพัดยังไง เพื่อจะบินให้ปลอดภัย การบินเนี่ยมันมีมาตรฐานของมัน ถ้าเราทำตามกฎเกณฑ์ทำอะไรมันก็ปลอดภัย ทุกวันนี้บอลลูนเนี่ยคืออากาศยานนะครับ เหมือนเครื่องบินลำหนึ่งบอลลูนเนี่ยยังคงเป็นอากาศยานที่ปลอดภัยที่สุด
ครับผม
มากกว่าอากาศยานชนิดอื่น
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเหตุผลคือว่าหนึ่งดูจากจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ครับ
มันน้อยนิดเทียบกับอากาศยานประเภทอื่นไม่ได้เลย
ครับผม
อันที่สองคือถ้ามองให้ดีเนี่ยมันคือร่มชูชีพ ถ้ามันอะไรมันเฟลหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ลงมาเท่ากับร่มชูชีพ
อ๋อมันค่อยๆลงมาอ๋อ แล้วความสุขที่คนที่จะได้มางานครั้งนี้ครั้งที่หกแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> จะได้กลับไปนี่คือจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
เอ่ออันที่หนึ่งคือในความรู้สึกผมนะบรรยากาศมันมีกิจกรรมที่คุณสามารถใช้เวลากับ เอ่อครอบครัวหรือว่าคนที่มาด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีอาหารอร่อยๆทาน
ครับ
แล้วเอ่อเดี๋ยวเอ่อมีดนตรีดีๆให้ดูผมเชื่อมั่นว่าเป็นงานที่มีดนตรีระดับโลกงั้นเลยนะครับแล้วก็คุณเสียร้อยบาทที่คุณเข้ามาโอ้ย
ครับ ฮะ
มากมายถ้าปกติแค่ซื้อคอนเสิร์ตฮิวโก้ผมว่าไม่ได้แล้วร้อยบาท
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมฮะอันนี้คุณดูฟรีด้วย
ฮะ
แล้วเดี๋ยวที่อลังการมากที่สุดผมเชื่อว่าที่คนชอบทุกๆคืนเนี่ยคือการแสดงเขาเรียก Night Glow หรือว่าแสงสีเสียงของบอลลูน
ครับเออคืออะไรฮะ อ่า
อ่าแล้วแล้วลองดูคืนนี้แล้วผมเชื่อมั่นว่าเออคุณคงจะชอบ
ครับ ครับยังไงขอบคุณคุณยุทธมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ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 ขอบคุณครับ
I woke up sweating to a sinking sun. The front door's open and the T V's on, and I still can't remember. So tell me where we were and what we did last night. Were there really fireworks up in the sky? Does it even matter? Another suicide Sunday. Another.